นั่น นั่นมันกำลังเรียกเพื่อนของมันออกมาแล้ว เรื่องนี้ไว้ค่อยมาคุยกันทีหลัง ตอนนี้ข้าจะเข้าโจมตีศัตรู
แต่กับสภาพภูมิประเทศแบบนี้ข้าก็ทำได้เพียงเท่านี้เท่านั้น
ป่าที่นี่เป็นป่าที่หนาแน่นเกินไป เกินกว่าที่จะบินไปมาได้ ดังนั้นข้าจะไม่ร่วมบินไปกับพวกเจ้า ข้าจะรอพวกเจ้าอยู่ที่นี่ ดูสิ แม้ว่าเขาจะโกรธเจ้า แต่ว่าเขาก็ปกป้องเจ้าก่อนที่เขาจะไป
นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นมืออาชีพ ข้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ถ้าข้าจะรู้เรื่องของนางมารนั่น ข้าผิดอะไรล่ะ เขายังคงปฏิบัติกับข้าเหมือนเด็ก
นั่นสินะ เด็กอายุสิบแปดปีในกลุ่มของเราไม่ควรรู้เรื่องพวกนี้ หลิงซิงเซียวอาจจะปกป้องเกินเหตุจนน่ากลัว แต่เขาอาจไม่คิดว่าโลหานเป็นเด็กก็ได้
ช่างเถอะนะ พูดกับเหล่าเซียนที่มีอายุยืนหมื่นปีไปก็ไร้ประโยชน์ พวกเขาไม่มีทางเข้าใจอยู่ดี ช่างเถอะนะ ข้าไม่อยากเถียงกับเจ้าอีกแล้ว มามุ่งความสนใจไปที่ศัตรูกันดีกว่า
นั่นคือบทเพลงล่อลวงของนางพญามาร มีสติเข้าไว้
นั่นคือความสามารถโดยกำเนิดของนางพญามารอย่างนั้นเหรอ นางโจมตีศัตรูด้วยเสียงและคลื่น และย้ายพวกเขาไปที่อื่นในขณะที่พวกเขาไม่มีความสามารถ ด้วยวิธีนี้ นางจะสามารถซ่อนตัวในหมอก และเอาชนะศัตรูได้ทีละคน ฉันไม่สามารถละเลยการป้องกันตัวได้ ฉันควรติดต่อเพื่อนร่วมทีมของฉันโดยเร็วที่สุด หลิงซิงเซียวกำลังเรียกฉัน
เจ้าอยู่ที่ไหน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจ้าเห็นสถานที่สำคัญใดๆที่อยู่รอบตัวเจ้าบ้าง
เออ ข้าเห็นต้นไม้และหมอก
นั่นมันไม่มีประโยชน์เลยนะ เจ้าอยู่นิ่งๆนะ และอย่าขยับไปไหน ข้าจะพยายามค้นหาตำแหน่งของเจ้า โดยเปิดการใช้งานพลังติดตามของตราวิญญาณแล้ว
ได้
เสียงแปลกๆนี่มันอะไรกัน หมอกกำลังขัดขวางความตั้งใจของข้า และข้าไม่สามารถใช้มันค้นหาบริเวณโดยรอบได้ ข้าควรไปสำรวจพื้นที่นั้นทันที มั่งเอ๋อ ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ที่แท้ก็เป็นพวกนั้นเอง พิษของมารหญิงแม้จะร้ายกาจ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีวิธีแก้ เพียงแต่บางวิธีก็ยุ่งยากกว่าที่คิด สิ่งที่ฉงยี่กำลังทำนั้นมิอาจให้อภัยได้ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมข้าถึงได้รู้สึกถึงพลังปีศาจ นอกจากหลิงฉงยี่และหยุนเมิ่งหานแล้ว ยังมีปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่ที่นี่อีกเหรอ
ข้าเอง
ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ข้าพยายามมองหาเจ้าที่มีตราสัญลักษณ์ด้วยเหมือนกัน แต่ไม่คิดว่าจะเจอเจ้าจริงๆ ข้าคิดว่าข้าได้ยินเสียงด้วยนะ มีคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
มันไม่เหมาะสำหรับเด็กอย่างเจ้านะ
เดี๋ยวนะ เจ้ากำลังดูอะไรแบบนั้นอยู่ อยู่ข้างหลังของข้าอย่างนั้นเหรอ
ข้าเปล่านะ นั่นใครนะ ไม่นะ พวกเขาสังเกตเห็นพวกเราแล้ว